สวัสดีครับพบกับ DooNoob Channel และวันนี้เรามาในเกมใหม่ครับผมชื่อเกมว่า Grayzonewarfare นะครับและวันนี้นะครับผมจะมาให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกันว่าการทำ quest นั้นทำอย่างไรของเกมนี้ และวันนี้นะครับจะมาใน quest ที่ชื่อว่า Meds Wanted ของ
Yeah.
Lab Rat นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปที่จุดที่ชื่อว่า Bravo 2 นะครับตามแผนที่นี้เลยเดี๋ยวเราจะเรียกฮอแล้วนะครับฮอมาแล้วนะครับ อย่าตัดหน้าฮอนะครับเพราะว่าเราตายได้เลย
Oh no!
อ่ะภารกิจที่เราจะต้องไปทำนะครับ คือเราต้องไปตามหา UNLRA Medical ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงหมู่บ้านที่มีแทงน้ำนี้นะครับ ตามรูป ตอนนี้เราถึงจุด Bravo 2 แล้วนะครับกำลังจะลงจอดในไม่ช้านี้ให้ตายเถอะไม่ได้ feel สงครามโลก
เอ้ยใครยืนอยู่ตรงนั้น
น่าจะเป็นพวกเราครับ หรือเปล่า โอ้โห อาการนี้ค้างแน่นอน ไปกันเลยไปเลยไปเลย
เราดูแผนที่ไปทางทิศตะวันตกนะฮะ
นี่ครับผมเดี๋ยวผมกดใหญ่ๆให้ดูเลยปั๊บนี่นะฮะ จะมีเข็มทิศอยู่ตรงกลางจอให้เราดูเลยนะครับ ข้างบนยิงกันยับ ตอนนี้เราเจอแทงน้ำแล้วนะครับ
ถึงแล้ว Water Tower
เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ โอเค ของที่เราต้องไปเอานะครับ อยู่ในตึกนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงชั้นวางนี้เลยนะครับ กล่องสีขาวนี้ ก็เก็บมาได้เลย
Yeah.
แล้วภารกิจต่อไปนะครับ เราต้องไปส่งมอบให้กับ Lab Rat นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ สีเขียวขึ้นแล้ว เราเจอแล้ว เหลือ hand over นะครับ เราต้อง
มาคราวนี้เราก็กลับ
โอ้โหยอยู่ไหนวะ
ใครที่ลง raid มาแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะทำ quest หลายๆ quest พร้อมกันได้นะฮะ แต่ว่าพี่นุกับอาสาจะทำ quest แค่คลิปละ1 quest เท่านั้น
ตอนนี้เราจะไปจุด Bravo 2 นะครับ เพื่อทำการขึ้นฮอกับฐานเรานะ
เรียกฮอเลยฮะ
อย่าได้ตัดหน้าฮอเชียวนะฮะ เพราะเราอาจจะได้กลับบ้านเก่าได้โอเค
Yeah.
ตอนนี้เรามาถึงฐานทัพของเราแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลอดภัย เราจะส่ง
กดส่ง quest เลยครับ
quest นะครับ โดยการกดปุ่ม Tab โอเค ไปที่ Vendor Tasks เลือก Lab Rat นะครับ โอเค เราจะเห็นปุ่ม Hand Over ก็กดส่งได้เลยนะครับ Complete quest นี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมาให้เราทำนะครับ แล้วก็กดรับไว้เลย ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ที่น่าติดตามนะครับ GrayZone Warfare นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ